ไม่เคยพลาดเลย เพราะฉะนั้นก็คือ พอเข้าสู่กระบวนการเขาก็ดูก่อนว่าเขาเอาไปพิจารณาดูว่า มันเข้าไหม ถ้ามันเข้าก็เดินเรื่องต่อถ้าไม่เข้าก็ปัดตกเลย ถ้ามันไม่เข้าก็ปัดตกแค่นั้นเอง ถ้ามันเข้าข้อเขาก็ ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการคุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันไม่ผิด ว่ากลั่นแกล้งนู่นนี่นั่นไม่ได้เลยเพราะว่า มันเข้าระบบไปแล้ว เข้าข้อกฎหมายด้วย ยากแล้วบอกตรงนั้นยากแล้วมันผิดเนี่ยหลักฐานมันมี แก้ยากตรงนั้น คือลุยกันมาคุณจะเก่งกฎหมายแค่ไหนก็ไม่เกี่ยว ก็โดนอยู่ดี โดนแน่ๆเอาพูดง่ายๆโดนอยู่ดี ตอนนี้ก็กำลังนะครับ FC กำลังรวบรวมนะครับก็ น่าจะ ไปได้สวยงานนี้นะ โดนแน่นอนนะบอกตรงว่า จะเล่นงานคนอื่น แต่ก็ เล่นเขายาก <laughs> เล่นเขายาก แล้วให้แม่นอกไส้มาฟ้องเนี่ย ซึ่งมันยากมาก ต้องให้เจ้าตัวเข้ามาด้วยตัวเอง คุณจะไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องมาด้วยตัวเองคุณก็มาดำเนินการว่าผิดจริงหรือไม่ยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ส่วนมาก เขาไม่มา เพราะอย่าลืมว่าคุณฟ้องคุณก็ต้องเสียตังค์ นะ คุณต้องเสียตังค์ <laughs> อย่างน้อย คุณฟ้องคนอื่นเขาคุณต้องเสียอย่างน้อยมี 4-5 หมื่น 5-6 หมื่น แล้วถามหน่อยมันจะยอมเสียไหม ไม่ยอม มันไม่เสียหรอก 4-5 หมื่นก็เป็นเงินนะ แล้วคนไม่มีอยู่แล้วด้วยเนี่ยโอ้มันไม่ยอมเสียตังค์หรอกมันถึงบอกว่า ยังไงมันก็คงไม่ฟ้องใคร ไม่ฟ้องด่าก็ด่ากันไปด่ากันมามันยินดี คนอื่นฟ้องมันก็ยินดีแต่มันก็จะไม่ฟ้องเพราะอะไรมันขี้เกียจเสียตังค์ <laughs> เอาเสียแน่ๆ เสียค่าใช้จ่ายเสียตังค์แน่นอนแล้วยุ่งยากด้วย ปาจิ๊บนะครับสวัสดีครับผม เสียตังค์มันก็ไม่มาหรอกมันก็ไม่ยอมเลยแล้วมันก็ไม่ยอมเสียตังค์เลย มันจะไปเสียอะไรขนาดลูกโดนมันยังไม่เสียเลย ใช่ไหม มันก็ยังไม่ยอมเสียให้ลูกเลยแต่ว่าหางานให้ลูกนะกลัวลูกจะหิวกลัวลูกจะอดไงเลยหางานให้ ก็ได้จากแม่นี่แหละ <laughs> ไม่รู้นะแต่แอดไปดูไอ้ของช่างตั้มมะ ก็มีชื่ออยู่นะ มีชื่อป้าจิ๊บขึ้นมาอยู่นะ ดูของช่างตั้ม คุณลุงอรุณนะครับสวัสดีครับผม แม่เขากลัวไงแม่เขากลัวลูกจะอดไงอดอยากก็เลยหางานให้ทำไง พองานมีปุ๊บเนี่ย ก็เบิกสำรองจ่ายได้ใช่ไหมงานมาก็เบิกสำรองจ่ายได้แต่ถ้าไม่มีงานคุณจะ ไปตั้งงบเบิกได้ยังไง มันไม่มีคอร์สลง <laughs> มันไม่มีคอร์สลงแล้วไปพูดกับผู้ใหญ่เขาไม่ได้ไงไปพูดกับผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่ได้ว่าคุณขอตังค์ไปเนี่ยจะไปทำอะไร มันต้องมีโปรเจกต์ไง มีงานลงมีโปรเจกต์ลง ถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็ไปเบิกเขาเบิกค่าใช้จ่ายไม่ได้ ใช่ไหม มันก็ได้แต่ค่าข้าวไปวันๆหนึ่งมันได้อยู่แต่ว่าคุณจะไปเบิกสัก 4-5 หมื่นเนี่ย คุณจะไปทำอะไรบอกว่าจะไปกินขนมเล่นๆอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มันไม่ใช่ไง ถ้ามันมีงานลงมาอย่างเงี้ยโอ้งานเข้ามาอย่างเงี้ยโอเค คุณก็ได้แล้ว เบิกเรื่องนี้นะโอ้ตอนนี้เรื่องตัวนี้โดนเขาร้องเรียนอยู่นี่นู่นนั่นเสียเงินประมาณนี้เดี๋ยวต้อง มีค่าทนายค่านู่นค่านี่เห็นไหม มีงานเข้ามาแล้วพอมีงานเข้ามาก็ทำเรื่องเบิก ตั้งเป็นเมนจ็อบขึ้นมาแล้วก็ทำเรื่องเบิก ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ให้เขาก็ให้มา ต้องการเท่าไหร่ล่ะหนู 50,000เอา มาจ่ายให้ทางนี้ก่อนเห็นไหม ก็ได้เงินหมุนละ ง่ายๆ FC มันก็ไม่ยากหรอกแต่ต้องมีผลงานนะมีงานขึ้นมาก่อนถ้าไม่มีงานเบิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างต้องมี ถ้าเป็นงานสมมติงานสร้าง วิมานเนี่ย นะครับ ขาดตรงไหนอยู่ล่ะ ใช่ไหมขาดตรงนี้อยู่อ๋อ ตรงนี้ยังไม่ติดนะตรงนี้ต้องปูพื้นข้างหน้านะอะไรอย่างเงี้ยนะ งบประมาณก็นะตั้งงบเบิกขึ้นมา ประมาณการแล้วก็บวก คูณ2เข้าไป <laughs> สำเร็จเสร็จสรรพก็คูณ2คูณ2เข้าไปก็ทำงบเบิก จบเลยเห็นไหมก็ได้มาแหละของก็ได้ เงินก็ได้ใช้ แต่ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่มีเหตุผลไง เต็มที่คุณก็ได้ค่าข้าว ค่ากาแฟไปค่าข้าวไป ก็แค่นั้น มันไม่เหมือนมีงาน เพราะฉะนั้นงานเขาถึงไม่ขาดเนี่ย FC ก็สังเกตดูไหม <laughs> งานมันไม่ขาดเห็นไหมงานก็มีอยู่เรื่อยเลยไม่ว่าเรื่องนู้นมั่งเรื่องนี้มั่งเข้ามาเนี่ย เขาถามว่าเขาปฏิเสธไหม ไม่ปฏิเสธและไม่เครียดด้วยเพราะอะไร ก็มันได้เบิกได้เนาะมันจะมีปัญหาอะไรล่ะ คุณสุภาพรนะครับสวัสดีครับผม คุณจอยนะครับสวัสดีครับผม ถ้าไม่มีงานที่มีปัญหาก็คือมันแค่ได้นอนกินเฉยๆมันไม่มีอะไร ไม่หวือหวาไง แต่ถ้ามีงานเข้ามาเนี่ยโอ้มันได้ลุ้นได้ทำนะ แล้วก็ได้เบิกได้ด้วย ก็ผู้ใหญ่ใจดีเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับเขาพร้อมที่จะจ่ายแต่ขอให้มีโปรเจกต์ลงขอให้มีงานลง ถ้าไม่มีงานเขาก็ไม่ให้ มันลอยๆไปไง จะใช้งบประมาณเยอะๆเนี่ยมันต้องมีโปรเจกต์ลงนะครับมีงานเข้า <coughs> ก็เหมือนการเบิกจ่ายเอาไปใช้แหละเหมือน เป็นสร้างโปรเจกต์ขึ้นมางานขึ้นมางานหนึ่งเงี้ยแล้วก็ตั้งงบเบิกขึ้นมา แล้วก็งานนี้ budget เนี่ยไม่กำหนดเวลาไม่กำหนดตัวเลขด้วย สร้าง budget ขึ้นมาไม่กำหนดตัวเลขก็คือ เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ประเมินคร่าวๆนะครับ <laughs> ต้องการอะไรประเมินคร่าวๆมาอันนี้เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่แล้วก็รวบๆมาแล้วก็บวกคูณ2เข้าไป เห็นไหม มันก็อยู่ได้ FC มันอยู่ได้ ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่า มันจะเป็นงาน ที่ทำมาหากินได้เหมือนกันงานแบบนี้ มันสามารถจะทำมาหากินได้ ก็แปลกใจเหมือนกัน FC ทำได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> นะ ทำได้ยังไงวะเนี่ย เพราะว่างานเขามีตลอดนะตอนแรกไอ้ก็ไม่เชื่อเลยว่างานเฮ้ยงานมันมี ต่อเนื่องได้ไงเดี๋ยวหลุดงานนู้นหลุดงานนี้ งานนี้มีงานนู้นเข้ามาอีกแล้ว เขาก็ไม่ปฏิเสธนะ แล้วแม่ก็หางานให้ลูกยัง เอาเด้เอาดิเห็นไหมบังคับให้เขามาเอาเลย ฟ้องมาเอาเลยเห็นไหมเขาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเอาพูดสิเพราะเงินทางนั้นเนาะ ไม่ซีเรียสนะครับเงินทางนั้น เดี๋ยวก็ตั้งงบเบิกอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วงานมาอีกแล้ว คุณอภิวัฒน์นะครับสวัสดีครับผมนะ ตั้งงบเบิกมา แล้วก็ไม่มีการตรวจสอบเลยนะที่เนี่ย เบิกเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละจ่ายหมด ไม่ตรวจสอบภายหลังด้วย ไม่มีคำว่าตรวจสอบภายหลัง เพราะอะไรล่ะ บริษัทนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่มีการตรวจสอบ ว่า ซื้อมาเนี่ย ค่าใช้จ่ายมาเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่า ราคาตรงนั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ตรวจ ดีมาก อย่างนี้ก็แหม มันก็บันเทิงสินะบันเทิงคนเบิกจ่ายนี่แหละ <laughs> บันเทิงตรงนี้แหละ เพราะคูณ2ไงมันไม่มีปัญหาเลยถ้าเป็นอย่างนี้มันก็หวานสิหวานเจี๊ยบ แต่บอกเอ้ยเนี่ยจ้างเข้ามาเนี่ย ราคา 20,000 ใช่ไหม แต่เขาบอก 40,000 อ่ะบอก 40,000 เขาก็จ่าย 40,000 มาเห็นไหม ให้คนที่ทำ 20,000 หวานหวานเขาเป็นผู้ตั้งเบิกใช่ไหมเขาก็ได้อีก2 work ไหม FC อย่างเงี้ย work สิจะเหลือไหมล่ะ คิดดูง่ายๆอ่ะ เคสแรกอ่ะ FC เคสแรกอ่ะ เขาตั้งงบเบิกเป็นแสนนะ FC แอดเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนพูดเองอ่ะ ตั้งงบเบิกเป็นแสน แต่แอดดูแล้วเฮ้ยงบนี้มันไม่ถึงแสนนี่ว่า <laughs> งบนี้ไม่ถึงแสนเห็นก็ต่อรองไปต่อรองมาเห็นไหมเขาเอาไปแค่ไม่กี่หมื่นเอง ไม่กี่หมื่น อ้าว แต่ว่า ไอ้ค่ารถค่ากินก็ต่างหากอีกนะไม่เกี่ยวกันนะค่าน้ำมันต่างหากอีกนะไม่เกี่ยวนะ อันนั้นต่างหากแยกออกมา แต่เฉพาะตรงเนี้ยตรงๆอ่ะเนื้อเนี่ย เฉพาะว่า ค่าตรงเนี้ยเต็มๆเนี่ย ค่าปรับค่าอะไรเนี่ย ไม่กี่ตังค์เองนะ ตอนแรกแอดคือว่าเอ้ยแสนมาแต่ตอนหลังเขาบอกว่าประมาณ 70,000 กว่าใช่ไหมเอาไปเอามาเหลือประมาณ 30,000 กว่าหรือยังไงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เนี้ย FC อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นเนี่ยแหละ แอดว่าทำไมมันถูกอย่าง แต่มันก็ลดลงมาได้ประมาณนั้นน่ะ <coughs> เอา FC ลองคิดดูสิแล้วเหลือเท่าไหร่ล่ะ <laughs> เหลือเท่าไหร่ FC โอ้โหหวานเจี๊ยบนะ เห็นไหมล่ะ หวานเจี๊ยบไหมหวานสิ เขาถึงไม่ปฏิเสธไงเรื่องพวกนี้ FC ลองคิดลึกๆคิดดีๆสิ <coughs> ไม่มีปัญหานะครับดูเคสแรกไอ้ก็ตกใจเลยเฮ้ย มันใช่เหรอ มันใช่อย่างนั้นจริงๆเหรอ เขาเป็นคนพูดเองว่าเขาตั้ง budget เขามีอยู่ประมาณ100,000 budget นะ 100,000แต่ค่าใช้จ่ายจริงมันไม่ถึงนี่ ไม่ถึงเนี่ย มันประมาณ 30,000 กว่าบาทได้น่าจะประมาณนั้น แต่ค่าอยู่ค่ากินต่างหากเลยค่าอยู่ก็เขาให้ต่างหากเลยเบิกได้อีกต่างหาก ค่าน้ำมันค่าเลี้ยงค่าไปเลี้ยง ไปกินข้าวนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ต่างหากอีกไม่เกี่ยวกันนะ <coughs> คนละงบ <coughs> คนละงบเลย <coughs> เห็นไหม FC ก็ดูเอานะครับว่ามันใช่ไหม เขาไม่ได้คืนนี่นะครับ งบเบิกมาเนี่ยเขาไม่ได้คืนนะ ถือว่า ลงกระเพาะ <coughs> ถือว่าลงกระเพาะไปโอ้นะ ทำไมเขาถึงไม่สนใจเลยเขาถึงไม่กลัวเพราะอะไรก็เป็นอย่างนี้ไง FC ลองง่ายๆลองจ่ายเองลองดูโอ้โหดอกเดียวดอกเดียว <laughs> ไม่ต้องเยอะถ้าจ่ายเองดอกเดียวนี่มีอาการให้เห็นเลย แกว่งเลยถึงขั้นแกว่งอ่ะเอาจริง ไม่มีใครทนได้หรอกถ้าจ่ายเองนะเรียบร้อย คือเจอเข้าไปครั้งเดียวเนี่ย เท่ากับยอมรับเลยล่ะ ก็เขาไม่เคยสอบถามไงป้าจิ๊บเขาไม่เคยถามว่า เขาเคยสอบถามว่าเอ้ยมันสรุปแล้วมันเสียเท่าไหร่นู่นนะไม่มีเขาคือเขาพูดตั้งงบขึ้นมาเลย <coughs> ถูกไหม ตั้งงบล่วงหน้ามาแล้วไง เขาตีประมาณการนะประมาณการก็คือมันไม่ได้ลงตัวไงมันไม่ได้ตามความเป็นจริงไง แล้วเขาบอกแสนก็ต้องแสนเขาก็ให้มาเลย เอาไปสู้เลยแสนนึงก็ว่างั้นเอาแสนก็ไม่เป็นปัญหานี่ โอนมาให้แล้วไง น้ำลายก็หยดเอาผ้ามาเช็ดปากหน่อยน้ำลายมันไหล <laughs> มันก็แค่นั้นเนี่ย แล้วเขาก็มาบีบทางนี้นะมาขอลดหย่อนขอนู่นขอนี่นะว่ามันแพงไปนู่นนี่เห็นไหม ก็ขอ ความอนุเคราะห์นะครับขอความเห็นใจใช่ไหมเขาก็ ด้วยความปรารถนาดีก็เลยช่วยไป สัก 2-3 หมื่นโอเคโดนตรงนั้นไปก็แค่นั้น